หวัดดีจ้าพี่น้อง ฝนตกซุมื้อออกป่าบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ได้แวะเข้าสวนจ้า สวัสดีสุผู้สุคนพี่น้อง ชมสวนไปเกินพี่น้อง <laughs> พามาเก็บผัก พามาชมสวนพี่น้อง เบิ่งบักพริกล้ม ลมแหมพี่น้อง เทิงลมเทิงฝน เห็นบ่หน่วยบักพริก เดี๋ยวหนาวมาก็สิ เสียดายเนาะพี่น้องเบิ่ง บักพริกดกดก ลมแรงเบิ่งลมเพิ่นโงยฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง เบิ่งผักชี ผักชีก็พอได้กินอยู่พี่น้องล้มระเนระนาด ลมแรง <laughs> ออกมาเก็บผักชีเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นพี่น้อง ออกไปไสบ่ได้ ฝนตก พายุเข้าเนาะแปดมื้อแล้ว เบิ่งต้นผักชีล้มพี่น้อง อะต้นผักชีเบิ่งมีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ เก็บเก็บพี่น้องพวกเบิ่งลำผักชี พวกแตกเปาะเปาะ พวกป๊าดเบิ่งลำนี่ <laughs> เบิ่ง พวก ซั้นบ่เก็บก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำยาอั่น ขนมเส้น มื้อนี้เข้าสวนเด้อพี่น้อง ไปป่าบ่ได้ ห้านาทีก็ตกห้านาทีก็ตกก็ย้านบ่สำบายเนาะจ้าเบิ่ง ผักชีแหม พู้นน่ะ ผักชี ยังอยู่เดะบ่ หลายอยู่ เอาไว้นี่ก่อน นี่ก็ยัง นะถ้าต้มจืด โหระพาก็ยังพี่น้อง นี่โหระพา พู้นยังยังอยู่ ลมแรงหลายทานตะวัน ล้มใส่บักพริก <laughs> เบิ่ง คือล้มจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผักชีเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ ล้มผักชี ล้มระเนระนาดอยู่ อันนี้ก็ขึ้นฉ่ายเอาเพิ่นไว้นี่ละ เพิ่นก็บ่ตายดอกพี่น้อง หิมะตกก็บ่ตาย อันนี้ก็แม่น อันนั้นก็แม่น เบิ่ง ผักชีแหม พู้นน่ะ เบิ่งบักพริก สิสุกบ่ ปล่อยเพิ่นไว้จักพักก่อนพี่น้อง <laughs> นี่ก็แม่นผักชี พอได้กินพี่น้องยังได้อยู่ได้กินอยู่ บ่ทันได้หนาวหลายเย็นเย็นอากาศเพิ่งจะเย็นเข้ามาพี่น้อง นี่ผักแพรว ผักแพรวมาก็ตายแต่ยายแยกไปปลูกแล้วล่ะพี่น้อง บักพริกต้นนี้ เนี่ยบักพริกต้นเนี่ย นั่นน่ะ ตำแจ่วพี่น้องตำแจ่วพอดกนะ นี่ก็โหระพา ยังยังได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง บ่ทันได้หนาวคัก อันนั้นก็บักพริก ฮะ บักพริก ฮะ นี่กำลังงาม อันนี้ก็สวย นั่นกำลังแตก อันนี้ฟักอันกาดฝรั่งพี่น้อง ใหญ่ขึ้นจักหน่อยก็เป็นแทนผักคะน้าได้เด้นี่ ตัดเอาไปเฮ็ดราดหน้าเนาะพี่น้อง ผัดผักจั่งซี้หน้าหนาวบ่ตายเด้นี่ ผักฝรั่ง ผักกาดฝรั่งที่เพิ่นเฮ็ดน้ำมันพี่น้อง ยายเอามาหว่าน กะอยู่กะกินน่ะพี่น้องเอามาหว่านถิ้มไว้ <laughs> อันนี้ก็สิยัง นี่ ฮอดปีหน้าพู้นล่ะพี่น้อง ผักหอมป้อม อันนั้นก็แม่นอั่นโหระพา หั้น ถ้าเบิ่งเกินสิแดดมาอีกบ่ จะแดดมาอีกบ่ ว่าสิบ่แก่แก่อยู่ตั่วนี้ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องพอได้เล็มกินอยู่เนาะผัก <laughs> หั้น ต้นหอมฝรั่ง ต้นหอมแบ่งฝรั่ง เม็ดในดำดำพี่น้องบ่ตายเดะ ได้กินฮอดปีหน้าเนี่ย ต้นหอมฝรั่ง บักพริก บักพริกบักพริกลมมาล้มปล่อยให้เพิ่นล้มพี่น้อง ยายว่าสิบ่สุกสุกน้อยน้อยอยู่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ยสุกอยู่ติจ้า เบิ่งเนี่ย สุกให้อยู่นะเบิ่ง พู้นน่ะ ดก ดกดกบ่พี่น้อง สิสุกอยู่ก็สิหนาวมาพอดีล่ะเบิ่ง เนี่ย นี่เบิ่ง มาเบิ่งหมากผักไชพี่น้อง <laughs> ถูกหนาวหนาวเนี่ยเพิ่นก็หดเด้เบิ่ง ถูกหนาวเพิ่นหด เพิ่นสิบ่ตรง สิลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พาพี่น้องชมสวนจักหน่อยบ่ทันได้เก็บสวนอยู่ เบิ่งผักชี พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง บักพริก บักพริกส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวหนาวมา หวัดดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องหวัดดีสุผู้สุคนจ้า บ๊ายบาย